สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องบ้านสวนพันจันทร์ by nok ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวนกจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมน้อยหน่านะคะ ซึ่งนกได้ทำการห่อเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้นะคะ น้อยหน่าของเรา สุกหรือยังนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้อยหน่าของเรามีลูกไหนที่จะเก็บไปรับประทานได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากถุงนี้ก่อนเลยนะคะ ถุงนี้นะคะเราห่อเอาไว้นะคะ ซึ่งถุงที่เราซื้อมาค่อนข้างที่จะใบใหญ่นะคะ เราก็เลยห่อไว้นะคะ บางกิ่งเราก็ห่อไว้ 2-3 ลูกเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ห่อเนี่ยลูกค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ ตอนนี้เราก็ได้1ลูกแล้วนะคะ ซึ่งสุกมากเลยนะคะ ทำให้ขั้วหลุด สามารถรับประทานได้เลยนะคะ ลูกนี้ อีกลูกหนึ่งก็เก็บได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการตัดกันเลยค่ะ
ร่วง
ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าไม่ค่อยถนัดนะคะ ตัดมือเดียวอีกมือหนึ่งถือกล้องไว้นะคะ ค่ะลักษณะของลูกน้อยหน่าที่เราสามารถเก็บมารับประทานได้นะคะ ก็จะมีลักษณะของตาที่ห่างนะคะ ตาของน้อยหน่าเขาจะห่างนะคะ เราสามารถเก็บมาแล้วก็ทำการบ่มไว้นะคะ 2-3 วัน ลูกเขาก็จะนิ่มนะคะ เราก็จะรับประทานได้นะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตที่ตาของน้อยหน่านะคะ เขาจะเริ่มห่างแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการตัดเลยนะคะ ที่เราต้องห่อผลน้อยหน่านะคะ เพราะว่าเราป้องกันแมลงนะคะ ที่จะมาเจาะกินผลน้อยหน่า หรือว่าจะเป็นแมลงที่มาขี้มาไข่นะคะ ที่เราจะเห็นว่าเป็นสีดำๆนะคะ อันนี้เราก็ป้องกันโดยการใช้ถุงห่อผลไม้นะคะ เราก็สั่งตามในเว็บนะคะ ใน Lazada ใน Shopee ก็มีขายนะคะ เพราะว่าที่สวนพันจันทร์ของเรานะคะ ก็แมลงค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วเราก็ไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงนะคะ ของเราจะเป็น ใช้โดยวิธีธรรมชาตินะคะ ส่วนมากก่อนห่อนะคะ เราจะฉีดด้วยน้ำส้มควันไม้นะคะ ก่อนที่เราจะทำการห่อ นี่ค่ะ เราก็จะได้ลูกสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ตาเริ่มห่างแล้วนะคะ เราก็ทำการตัด ได้เลยนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าผิวค่อนข้างที่จะสวยนะคะ จะไม่มี แมลงศัตรูพืชนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็เก็บได้นะคะประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บใส่ถุงก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะฝนเริ่มลงแล้วนะคะ มีฝนตกลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเก็บกันต่อนะคะ วันนี้เราขอตัว รีบเข้าบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สบายค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมกันต่อนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บน้อยหน่ากันต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เราก็มาทำการเก็บน้อยหน่ากันต่อเลยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ เราก็เจอฝนนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มมาเก็บอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะอยากจะบอกว่านะคะน้อยหน่าที่เราเก็บนะคะ จะมีระยะเวลานะคะ ตั้งแต่ดอกเริ่มบานแล้วนะคะ จนถึงวันที่เราเก็บเกี่ยวนะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 110-120 วันนะคะ ก็หรือประมาณ 4 เดือนนะคะ ช่วงที่เก็บเกี่ยวก็จะอยู่ที่เดือนกรกฎานะคะ ถึงเดือนกันยานะคะ ซึ่งตอนที่เราห่อก็จะห่อตั้งแต่ตอนลูกเล็กๆนะคะ ลูกประมาณเหรียญ10นะคะ เราก็เริ่มห่อได้แล้วนะคะ ค่ะสำหรับน้อยหน่าของเรานะคะบางลูกนะคะก็ออกไม่พร้อมกันนะคะ ของเราก็ทยอยที่จะมาห่อนะคะ ถ้าลูกที่เขาถึงประมาณเหรียญ10แล้วนะคะ เราก็เริ่มมาทำการห่อได้เลยนะคะ แล้วก็พอถึงระยะเวลาเก็บเกี่ยวเราก็พยายามหมั่นมาดูนิดนึงนะคะว่ามีลูกไหนที่เก็บได้บ้างนะคะ
พอดีว่ามันสูงนะคะ กิ่งมันสูง เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มาปีนนะคะ รอแป๊บนึง ฝนตกหนักอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องเก็บกันแล้วนะคะ
และวันนี้เราก็เจอฝนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันดีกว่าค่ะ
อันนี้ก็คือ ที่เราเก็บมานะคะ เดี๋ยวเราจะ บ่มอีก 2 วันถึง 3 วันนะคะ แล้วก็ ทานได้แล้วค่ะ ส่วนอันนี้นะคะที่เราเก็บมาเมื่อวานนี้นะคะ เราได้ห่อไว้แล้ว เดี๋ยวเราลองแกะดูนะคะว่า นิ่มบ้างหรือยัง นี่นะคะ อันนี้ที่เราเก็บมาเมื่อวาน ก็ยังแข็งอยู่นะคะ ก็ประมาณ 2-3 วันนะคะ ถึงจะทานได้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะ ที่ต้นน่าจะยังมีอีกนะคะ ที่สามารถเก็บได้แล้ว แค่นี้ก็ ทานได้หลายวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการห่อเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ชุดนี้เราก็ห่อเพิ่ม นะคะ โอเค งั้นขอตัวไปห่อก่อนนะคะ
สวัสดีนะคะ ก็เข้าสู่วันที่ 3 แล้วนะคะ ที่เรา ทำการรีวิวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นกก็พาเดินชมแปลงน้อยหน่านะคะ ที่ ปลูกเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วนะคะ อายุก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 9 เดือนแล้วนะคะ ที่เรานับตั้งแต่ที่เราลงปลูกไว้นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ก็เราก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยนะคะ ให้กับต้นน้อยหน่านะคะทำให้ มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ บางต้นนะคะก็สูง เกือบเท่าหัวแล้วนะคะ ค่ะแล้วเราก็ลองทำการเปิดดูนะคะ น้อยหน่าที่เรา ห่อไว้นะคะ ตอนนี้นะคะก็มีสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ชิมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ น้อยหน่าจากสวนเราเองนะคะ อันนี้ก็คือน้อยหน่าพันหนังนะคะ รสชาติหวานนะคะ ค่ะน้อยหน่าหนังนะคะ เราก็จะสังเกตได้นะคะ เวลาที่ เราปอกนะคะ สังเกตจาก หนังของน้อยหน่านะคะ เพราะเวลาที่เราปอกนะคะ ก็จะไม่เละนะคะ จะมีความเหนียวเหนียวเนิบๆอยู่นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวนกจะพาไปดูน้อยหน่าครั่งนะคะ น้อยหน่าครั่งเป็นสีม่วงนะคะ ก็ ที่บ้านปลูกไว้นะคะ ต้นนี้ปีที่แล้วเราก็รีวิววิธีการห่อไปแล้วนะคะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะมีลูกไหนที่สุกแล้วบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็ตัดได้แล้วนะคะ ลูกนี้ เราขอตัดก่อนนะคะ ได้มาแล้วนะคะ
สำหรับลูกนี้เดี๋ยวเรายังไม่เก็บนะคะ เพราะว่าตาเขายังไม่ห่างนะคะ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งค่ะ ลูกนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บปิดปากถุงกันไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาดูอีกทีนึงค่ะ ก็คงจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่าจะเป็นลูกเล็กๆอยู่นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องเก็บแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะสำหรับ น้อยหน่าครั่งนะคะ วันนี้เก็บได้เพียง1ลูกเท่านั้นนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเก็บไปแล้ว1ลูก ซึ่งลูกใหญ่มากนะคะ เดี๋ยว เราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ รสชาติของน้อยหน่าครั่งนะคะ ก็จะแบบ หวานมากๆเลยนะคะ อร่อยค่ะ
และนี่ก็คือน้อยหน่านะคะที่เราได้ เก็บไว้ก่อนหน้านี้นะคะ พอดีว่าตาเขาเริ่มห่างละ เราก็เลยต้องรีบเก็บมานะคะ เป็นน้อยหน่าครั่งนะคะ หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือน้อยหน่าฝ้ายครั่งนะคะ
ค่ะก็วันนี้นะคะ เราก็พาชม ผลน้อยหน่านะคะที่เราสามารถเก็บได้นะคะ ทั้งหมดนะคะ เราก็ใช้เวลาในการทำคลิปนะคะ 3 วันนะคะ
Okay.
ก็ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าสวนน้อยหน่าที่เราปลูกไว้นะคะ เขาเริ่มที่จะมีลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมอีกทีนึงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็ต้อง จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย